ครับให้ทุกท่านผู้ชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับลาว พัฒนานะครับ วันพุธที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็ลาวพัฒนานะครับวันพุธที่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับก็ สามสี่นะครับ สามสี่เน้นสามนะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปและทางต่างทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับด้วยคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปที่คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จอนะครับสามศูนย์นะครับ สี่ศูนย์นะครับ สามหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งนะครับ สามสองนะครับ สี่เจ็ดนะครับ สามเก้านะครับ สี่เก้านะครับ ขอคลิปที่คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ก็ถ้าโฆษณาขึ้นมาแล้วก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณาครับ กดดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ